สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 363 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ได้ ร่วมมือ แล้วก็กำลังจะไปทำลายค่ายกลนะ ร่วมมือกับใครนะ จำชื่อไม่ได้ซะงั้นร่วมมือกับหยวนคุณนะแล้วก็กำลังจะไปทำลายค่ายกลเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 363 การแก้ไข เฮ้ ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ให้เกียรติพวกเราเลย ที่เชิงภูเขาน้ำแข็งหยวนคุณดูไม่ค่อยพอใจนักเมื่อเขาเห็นเสวจิงเทาแล้วหันไปพูดกับโจหยวนที่อยู่ด้านข้าง จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรเล่าหยวนคุณไม่ใช่ว่าจิวกงไม่อยากออกมาแต่เป็นเพราะว่านางมาที่นี่ก่อนกำลังคว้าโอกาสเอาไว้อยู่เสวจิงเทาอมยิ้มเขาเหลือบมองโจหยวนแล้วพูดอย่างไม่ใส่ใจ จิวกงบอกว่าค่ายกลแสงสีทองของนางไม่สามารถถูกทำลายได้โดยคนที่เจ้าพบโดยบังเอิญนี่หรอกเส้นสายตาโจหยวนเปลี่ยนจากภูเขาน้ำแข็งที่ลายล้อมไปด้วยแสงสีทองไปที่เสวจิงเทาเขาไม่รู้สึกถึงความอาฆาตแค้นของอีกฝ่ายได้อย่างไร เจ้ามาจากอาณาจักรจือเซียวเหรอเขาถาม ข้าเสวจิงเทาจากอาณาจักรจือเซียวผู้นำสาราโจหยวนมีคำแนะนำอะไรกับข้าหรือไงเสวจิงเทาพูดด้วยรอยยิ้ม แล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ทำไม จำนวนคนที่จำเป็นสำหรับค่ายกลสีทองนั้นไม่น้อยหากไม่มีกลุ่มเราจิวกงก็คงไม่สามารถสร้างค่ายกลได้ดังนั้นจิวกงจะเป็นคนเชิญพวกเรามาให้ช่วยเสวจิงเทาอธิบายเขาพูดอย่างภาคภูมิใจราวกับว่าค่ายกลสีทองนั้นเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาด้วยโจหยวนกล่าวอย่างเฉยเมย เพื่อแสดงความเคารพต่อซูโหย่วเว่ยข้าแนะนำให้เจ้าออกไปและอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้านั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเข้าร่วมการต่อสู้ระดับนี้แล้วมันจะสายเกินไปที่เจ้าจะเสียใจเมื่อเจ้าได้รับบาดเจ็บใบหน้าเสวจิงเทาเริ่มมืดมนลงเขาจ้องไปที่โจหยวนอย่างเยาะเย้ย ผู้นำสาราโจหยวนแม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถทำลายค่ายกลแสงทองนี้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นตลกแบบนี้ เจ้ากำลังพยายามชักจูงพวกเราให้ออกไปและทำให้ค่ายกลแสงทองสลายไปเองอย่างนั้นหรือไงเขากล่าวอย่างดูถูก แน่นอนว่าสิ่งที่จิวกงวางใจเรา เราจะยืนหยัดเคียงข้างนางอย่างมั่นคง หากเจ้ามีความสามารถพอทำไมเจ้าไม่ทำลายค่ายกลแสงทองนี้ก่อนเล่า ถ้าเจ้าทำไม่ได้ก็จงหลีกทางไปเสีย และอย่ามาเสียเวลาที่นี่อีก เมื่อเสียงอดุดันของเขาค่อยๆเงียบลง เสวียจิงเทาก็หันหลังและจากไป สีหน้าโจหยวนสงบนิ่งไม่มีอารมณ์ใดๆขณะที่เขาเฝ้าดูที่เสวียจิงเทาจากไป โจหยวนพูดเพียงเพราะซูโหย่วเว่ยเท่านั้น เขาได้เรียนรู้จากการสังเกตค่ายกลแสงทอง ว่าแกนหลักที่ควบคุมโดยกลุ่มอาณาจักรจือเซียวนั้นค่อนข้างอันตราย แต่เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูเขาก็จะกลายเป็นเป้าหมายแรก เห็นได้ชัดว่าจิวกงได้วางแผนเรื่องนี้เอาไว้แล้วท้ายที่สุดแล้ว ความร่วมมือของนางกับเสวจิงเทาก็ไม่เท่าเทียมกัน จิวกงเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหลัก แต่นางรู้สึกว่าเสวจิงเทาไม่มีคุณสมบัติที่จะทัดเทียมกับนาง หากซูโหย่วเว่ยอยู่ที่นี่ นางคงไม่เล่นตลกแบบนี้ น่าเสียดายที่เสวจิงเทาไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้ว และเขาก็ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ เขายังมองว่าตนเองสำคัญอีกด้วย หากเป็นอย่างนั้นแล้ว เขาก็ไม่สามารถตำหนิโจหยวนได้ ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้ว่าอะไรดีสำหรับนางเลยหยวนคุณโกรธจัด พี่โจ เนื่องจากการเจรจาไม่ประสบผลสำเร็จแล้ว เรามาลุยกันเลยดีกว่า ข้าไม่เชื่อว่ากลุ่มของเราทั้งสองจะฝ่าแนวค่ายกลนี้ไม่ได้ โจหยวนรีบหยุดเอาไว้ ถ้าเราทำแบบนั้น เราจะมีราคาที่ต้องจ่ายราคาสูง ถึงแม้ว่าอาจทำลายค่ายกลนั้นได้ก็ตาม ไม่จำเป็นต้องประมาทขนาดนั้นหรอกหยวนคุณขมวดคิ้ว แล้วเราจะทำอย่างไรดี โจหยวนชี้ไปที่แสงสีทองที่ห่อหุ้มภูเขาน้ำแข็งอย่างช่วยไม่ได้ มีวิธีที่จะฝ่าค่ายกลแสงสีทองได้ หากเราตรวจสอบและค่อยๆโจมตีมัน แสงทองก็จะพังทลายลงมาเอง หยวนคุณ เจ้าเห็นอัคราหยวนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ไหลเวียนอยู่ภายในแสงสีทองนั้นหรือไม่ หยวนคุณหลีตาจ้องมองอยู่นานจนน้ำตาไหล เขาก็พูดด้วยความเขินอาย โจหยวน ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอัคราหยวนเลย ข้าไม่เข้าใจที่เจ้าพูดหรอก ในมุมมองของเขา มันก็คือแสงสีทองเท่านั้น ไม่ว่าความผันผวนของพลังหยวนภายในจะค่อนข้างแปลกประหลาด แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมองเห็นอัคราหยวน เครื่องหมายหยวน และวิถีของมัน มุมปากโจหยวนกระตุก เขารู้สึกราวกับว่ากำลังดีดพิณให้วัวฟัง ไม่น่าแปลกใจเลยที่หยวนคุณไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับค่ายกลแสงสีทองได้ ปรากฏว่าความเชี่ยวชาญในด้านอัคราหยวนของเขาช่างต่ำตมเหลือเกิน เมื่อเห็นสีหน้าโจหยวน หยวนคุณก็หน้าแดงด้วยความเขินอายในทันที พูดด้วยความเคืองแค้นว่า เนื่องจากเจ้าเข้าใจอัคราหยวน ดังนั้นเจ้าควรตรวจสอบเรื่องนี้ ข้าพร้อมจะร่วมมือกับเจ้าตลอดทาง ข้าขอเตือนเจ้าว่าอาณาจักรเสวียนจีมีความชำนาญในการผสมผสานอัคราหยวน นอกจากเนี้ยจิวกงยังมีพรสวรรค์ที่โดดเด่น ซึ่งหมายความว่าค่ายกลแสงสีทอง นางสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่ค่ายกลอัคราหยวนธรรมดาหรอก โจหยวนพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม จากนั้นก็กระทำการเคลื่อนไหวเล็กน้อย และปรากฏตัวอยู่นอกค่ายกลแสงสีทองอันมหึมา แสงสว่างวาววับในดวงตาโจหยวนตลอดเวลา ในขณะนี้เองค่ายกลแสงสีทองเปลี่ยนไปต่อหน้าเขา อักขระหยวนจำนวนมากไหลรินออกมาเหมือนดังฝูงปลา แต่เมื่อเขาสังเกตต่อไป ใบหน้าของเขาก็สว่างขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาพบว่าค่ายกลแสงสีทองนั้นไม่ใช่อักขระหยวนธรรมดาอย่างแน่นอน มันมีแกนหยวนอยู่หลายแกน การผสมผสานของทั้งสองทำให้แสงสีทองส่องประกายอย่างงดงาม เมื่อก้าวเข้าไปแสงสีทองที่ส่องสว่าง จะทำให้จิตวิญญาณสับสนและถูกควบคุม ช่างเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนัก หลังจากที่โจหยวนตรวจสอบค่ายกลเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วยามเต็ม เขาอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า ศาสตร์ของอาณาจักรเสวียนจีช่างน่าประทับใจ การจัดการกับการผสมผสานระหว่างอัคราหยวนและพลังหยวนนั้นยุ่งยากกว่าค่ายกลหยวนทั่วไปมาก ค่ายกลนี้ก็ถูกกระตุ้น และตัวเขาเองก็อยากรู้จริงๆ ภายในภูเขาน้ำแข็ง ขณะที่ยืนอยู่บนหน้าผาสเวจิงเทาจ้องมองโลกภายนอกอย่างดูถูก สายตาของเขามองทะลุค่ายกลแสงสีทอง เขาได้เห็นโจหยวนซึ่งเดินไปมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามแล้ว ฮะ ผู้นำสาราโจหยวนนั้นคิดจริงๆหรือว่าเขาจะพบวิธีทำลายค่ายกล หลังจากสำรวจเพียงเล็กน้อย สเวจิงเทาขมวดคิ้ว หันศีรษะไปมองสมาชิกคนหนึ่งของเขา ทุกคนก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ช่างเป็นคนโง่เขลาเสียจริง หยวนคุณพยายามทำลายค่ายกลมาครึ่งวัน แต่สุดท้ายเราก็ยังสามารถไล่เขาออกไปได้ แม้แต่หยวนคุณก็ยังล้มเหลว อันดับของโจหยวนยังสูงไม่เท่าเขาด้วยซ้ำ คิดว่าเขาสามารถทำลายค่ายกลแสงสีทองได้หรืออย่างไร เสวจิงเทาอมยิ้ม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูก ส่งคำสั่งให้ทุกคนที่อยู่ใกล้แกน ควบคุมค่ายกลแสงสีทองด้วยความแข็งแกร่งที่มี อย่าปล่อยให้พวกเขามีโอกาสฝ่ามาได้ มีคนอยู่ข้างหลังเขาถอยหลังกราบ หันไปส่งคำสั่งอย่างรวดเร็ว ด้วยมือด้านหนึ่งที่ประกบไว้ทางด้านหลัง เสวจิงเทาจ้องมองไปที่ร่างที่อยู่นอกค่ายกลแสงสีทองอย่างเย็นชา โจหยวน ครั้งนี้ข้าจะทำให้เจ้าอับอาย จนไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าศิษย์น้องโยเว่ยอีกเลย นอกค่ายกลแสงสีทอง ขณะที่โจหยวนลอยอยู่กลางอากาศได้สักพัก ดวงตาของเขาเปล่งประกายแสงตลอดเวลา เขาใช้การอนุมานวิเคราะห์ขั้นสูงสุด โดยปฏิบัติตามวิถีของอัคราหยวน และค่อยๆระบุตำแหน่งของแกนต่างๆของค่ายกล แสงสว่างในดวงตาค่อยๆจางลง มุมริมฝีปากของเขาก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม ในที่สุดเขาก็ได้ความก้าวหน้ามาบ้างแล้ว จิวกงเป็นคนน่าทึ่งก็จริง แต่โชคร้ายสำหรับนาง ที่นางได้วิ่งมาชนเขา ที่เชิงภูเขาน้ำแข็ง หยวนคุนจ้องมองโจหยวน ขณะที่เขาบินวนรอบค่ายกลแสงสีทอง และเช็ดเม็ดเหงื่อบนใบหน้ากลมๆของเขาด้วยแขนเสื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีแววตาวิตกกังวลในดวงตาที่แคบและเล็ก แม้ว่าเขาจะเข้าใจในด้านอัคราหยวนได้แย่มาก แต่เขาก็มีวิสัยทัศน์และการตัดสินใจที่ดี หลังจากสัมผัสพลังค่ายกลแสงสีทองด้วยตนเองแล้ว เขาก็รู้ว่าเมื่อถูกมันจับได้แล้วก็ แม้แต่สำหรับคนที่มีพละกำลังเช่นเขาเอง จิตวิญญาณของเขาก็จะตกสภาวะคล้ายกับถูกสะกดจิต ถ้าไม่ใช่เพราะพลังหยวนที่อุดมสมบูรณ์และทรงพลัง เขาก็คงติดกลับไปในก่อนหน้านี้แล้วจริงๆ ค่ายกลนั้นเป็นผลงานอันน่าภาคภูมิใจของจิวกง และนี่ก็คือสาเหตุที่หยวนคุนไม่แน่ใจว่าโจหยวนจะสามารถทำลายค่ายกลแสงสีทองได้จริงหรือไม่ หากเขาทำไม่ได้ พวกเขาจะต้องพยายามบุกเข้าไปด้วยกำลัง เฮ้อผู้หญิงคนนั้นช่างทำเกินไปหยวนคุนอดไม่ได้จะสาปแช่งออกมาดังๆ เงาที่ทอดออกมาจากท้องฟ้านั่นก็คือโจหยวน โจหยวนเป็นยังไงบ้าง โจหยวนยิ้ม ข้ามีความมั่นใจอยู่บ้าง แต่ขอลองดูก่อน ใบหน้าหยวนคุนสว่างไสวไปด้วยความสุข และเขาชูนิ้วโป้งให้ เจ้าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลย แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีความมั่นใจแค่ไหน แต่ก็ยังดีกว่ายืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่รู้จะทำอะไรนั่นละ ยังไงเจ้าก็ให้ข้าเตรียมตัวสักก่อน โจหยวนกล่าวและนั่งขัดสมาธิ เขาสะบัดแขนเสื้อหยิบแผ่นไม้ไผ่ยกออกมาหลายแผ่นพร้อมกัน เขาจับพู่กันหยวนรวมสวรรค์แกว่งไปมา ปลายพู่กันหันลงด้านล่างทำให้เกิดอักขระหยวนหลายอันที่ผสมผสานในแผ่นไม้ไผ่หยกออกมา หยวนคุนมองเขาอย่างว่างเปล่าสำหรับคนโง่ในด้านอักขระหยวนเช่นเขา การกระทำของโจหยวนดูแปลกๆ เขาเพียงพยักหน้าและพูดกับคนในอาณาจักรหยูโจว่า เขานั้นเก่งนัก หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยาม โจหยวนก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาและหยวนคุนได้รวบรวมกลุ่มทั้งสองฝ่ายมาด้วยกัน ส่งเหล่ายอดฝีมือของแต่ละกลุ่มออกไป และจัดกลุ่มละ10 คน พวกเขาจะทำตามที่ข้าบอก ภายในค่ายกลแสงสีทอง เมื่อเสียงของเขาค่อยๆเงียบลง ก็มีเสียงโหวกเวกดังขึ้นจากทั้งสองกลุ่ม ไม่นานนัก ก็มีกลุ่มคนก้าวเท้าออกมาทีละคนและจัดกลุ่มอย่างรวดเร็ว โจหยวนสะบัดแขนเสื้อ แผ่นไม้ไผ่ที่เตรียมเอาไว้ก็ลอยออกมาลอยอยู่ตรงหน้าของพวกเขาแต่ละกลุ่ม พวกเจ้าถือแผ่นไม้ไผ่เอาไว้ เมื่อเข้าสู่ค่ายกลแล้ว ให้ปิดผนึกจิตวิญญาณในทันที ไม่เช่นนั้น แสงสีทองจะส่องลงมาที่จิตวิญญาณของเจ้า และสามารถควบคุมจิตวิญญาณของเจ้าได้ โจหยวนเอ่ยเตือน เมื่อได้ยินเช่นนี้ เหล่าผู้มีพรสวรรค์ต่างมองหน้ากันและพูดอย่างลังเล หากจิตวิญญาณของเราถูกปิดผนึกไป การรับรู้ของเราต่อโลกภายนอกก็จะอ่อนแอลง และการตรวจจับการลอบโจมตีก็จะเป็นเรื่องยากอีกด้วย โจหยวนโบกมือ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แค่ฟังคำสั่งของข้า แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ชาวอาณาจักรเทียนหยวนพยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่มีการคัดค้านแม้แต่น้อย แต่ชนชั้นสูงของอาณาจักรหยูโจกลับดูเหมือนลังเลที่จะทิ้งชีวิตของตนให้กับคนที่พวกเขาไม่รู้จัก หยวนคุนรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นแววตาลังเลบนใบหน้าของเหล่าสมาชิก เขาจ้องมองกลับอย่างดุร้ายและโน้มน้าว ทุย เขาจ้องมองกลับอย่างดุร้ายและโน้มน้าว จิวกงจะพึ่งเพียงกระดองเต่าของนางเท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วนางไม่อยากทำให้อาณาจักรของเราขุ่นเคือง ถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วไม่จากไป กลุ่มของนางก็จะไปไหนไม่ได้เช่นกัน สิ่งที่เขาหมายความว่าก็คือ ทุกคนในอาณาจักรหยูโจไม่ต้องกังวลมากไป เพราะนี่เป็นเพียงการต่อสู้เพื่อทำลายค่ายกลเท่านั้น นางไม่กล้าไปไกลเกินกว่านี้ ดังนั้นวิธีของนางจึงไม่น่ากระทำเกินกว่าเหตุเกินไป หลังจากถูกหยวนคุนตำหนิเหล่าชนชั้นสูงของอาณาจักรหยูโจก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก โจหยวนยิ้มให้หยวนคุนและขอบคุณที่เขาไว้วางใจ เจ้าไม่ต้องการให้ข้าไปด้วยหรือไงหยวนคุนถามโจหยวนคุนคิดสักครู่และกล่าวเจ้าก็เพิ่งพูดไปว่านี่เป็นเพียงการต่อสู้เพื่อทดสอบเท่านั้นไม่ใช่การต่อสู้กับจิวกงจริงจังหากเจ้าเข้าไปเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้มากนัก อาจทำให้จิวกงรู้สึกว่าเราสามารถฝ่าค่ายกลไปได้เพราะจำนวนคนที่เรามีและนางจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นี้เขาสัมผัสได้ถึงว่าจิวกงบอกให้พวกเขาฝ่าแนวค่ายกลให้ได้ก่อน นางนั้นถึงจะเจรจากับพวกเขา การท้าทายของนางนั้นมุ่งเป้ามาที่โจหยวนแม้ว่าหยวนคุณจะดูเก้ๆกังๆแต่เขาก็อ่อนไหวมากเขาเองก็รู้สึกเหมือนโจหยวนอีกด้วยดังนั้นเขาจึงไม่ได้พูดอะไรมากนักเพียงแค่ตบไหล่ของโจหยวนแทน ให้ผู้หญิงคนนั้นได้ริมรสของความแข็งแกร่งของเจ้าโจหยวนยิ้มตอบกลับปรากฏตัวออกมาที่ขอบแดนคายทุย ปรากฏตัวออกมาที่ขอบค่ายกลแสงสีทองในพริบตาด้านหลังเขาคือกลุ่มคนนับสิบโจหยวนกางมือออกเส้นแสงหยวนก็แผ่ขยายออกมาปลายด้านหนึ่งของแสงเชื่อมต่อกับสมาชิกในแต่ละคนขณะที่ปลายอีกด้านหนึ่งหยุดลงในพื้นที่ต่างๆของค่ายกลแสงเข้าสู่ค่ายกลเลยเมื่อก้าวเข้าไปแล้วอย่าทำอะไรเสี่ยงๆจำไว้ว่าต้องถือแผ่นไม้ไผ่เอาไว้ในมือและรอฟังคำสั่งข้าโจหยวนเงยหน้าขึ้นมองค่ายกลแสงสีทองแสงสีทองสะท้อนเข้าไปในดวงตาของเขาเขาเห็นว่าในส่วนลึกของค่ายกลนั้นมีร่างที่ดูเย็นชาเย่อหยิ่งแต่งดงามกำลังมองมาที่เขาด้วยความสนใจและพินิจพิเคราะห์นางอยากทดสอบความแข็งแกร่งของข้าใช่ไหม งั้นข้าจะเล่นกับนางเองเขาอมยิ้มและไม่ลังเลอีกต่อไปเขาเดินก้าวเท้ายาวๆไปข้างหน้าไปสู่แสงสีทองนั้นและแสงนั้นก็กลืนกินร่างของเขาภายใต้การจ้องมองของหยวนคุนยี่ซิวซุยและคนอื่นๆในที่สุดก็เข้ามาในค่ายกลแสงสายตาของเสวจิงเทาจับจ้องไปที่ที่หนึ่งจิวกงได้มอบสิทธิการควบคุมบางส่วนให้กับเขาในค่ายกลแสงสีทองดังนั้นโจหยวนจึงต้องผ่านเสวจิงเทาหากเขาต้องการทำลายค่ายกล ดวงตาเสวจิงเทาเปล่งประกายดุร้าย ทุกคนจงฟังเปิดใช้งานค่ายกลแสงสีทองและเปิดใช้งานแสงกระจายวิญญาณข้าจะเปลี่ยนพวกมันทั้งหมดให้กลายเป็นคนโง่ไปเลยเสียงของเขาส่งผ่านค่ายกลและแผ่กระจายไปยังกลุ่มอาณาจักรจือเซียวที่กำลังป้องกันตามจุดต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วค่ายกลในทันที ดีมากเยี่ยมเลยมีการตอบสนองทันทีทั่วทั้งค่ายกลแสงสีทองวืดจู่ๆแสงอันพลางพรายก็พุ่งออกมาจากร่างค่ายกลแสงสีทองอันมหึมาและพลังหยวนของจักรวาลมันก็คลุ้มคลั่งบนยอดเขาน้ำแข็งนางจ้องไปที่แสงที่มีทิศทางหนึ่งอย่างตั้งใจพร้อมกับบ่นพึมพำว่า หยวนคุณไม่ได้เข้ามาด้วยเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงและกล้าหาญนี่นาแต่ทำไมเขาไม่มั่นใจในตัวเองในครั้งนี้หรือไง นางวางข้อศอกไว้บนเข่าและที่พักแก้มบนฝ่ามือดูเหมือนว่านางนั้นขี้เกียจมาก เป็นไปได้ไหมว่าเสวจิงเทาเห็นว่าโจหยวนเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับเขาและต้องการสอนบทเรียนให้กับเขาโดยใช้ค่ายกลแสงสีทองของข้าแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกข้าก็อยากจะดูการแสดงเช่นเดียวกัน โจหยวนถ้าแม้แต่เจ้ายังเล่นกับเสวจิงเทาไม่ได้แล้วซูโยเว่ยจะรับมืออย่างไรเมื่อนางรู้ในเรื่องนี้ขณะที่โจหยวนก้าวผ่านค่ายกลแสงสีทองลำแสงอันแวววาวก็ฉายแวบผ่านหน้าของเขาในค่ายกลมองเห็นนั้นมีแสงสีทองแผ่กว้างปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างบรืดทันใดนั้นพลังงานที่ผันผวนอย่างแปลกประหลาดก็พุ่งออกมาจากค่ายกลอากาศเป็นระลอกคลื่นแสงสีทองพุ่งลงมาจากท้องฟ้าราวกับแสงเหล่านั้นเป็นของจริงแสงเหล่านี้ไหลไปทั่วทุกมุมของค่ายกล โจหยวนศึกษาแสงสีทองที่ดูเหมือนวัตถุอย่างระมัดระวังพลังพิเศษถูกบรรจุอยู่ภายในแสงนั้นค่ายกลแสงทองเริ่มเปิดใช้งานแล้วเมื่อแสงสีทองสัมผัสร่างกายของใครมันจะแข็งตัวและควบคุมจิตวิญญาณทำให้ร่างกายขยับตัวได้ยากโจหยวนหยิบกระจกออกมาจากแขนเสื้อของเขาแสงหลายจุดกำลังสั่นไหวในกระจกโดยแต่ละจุดแสดงให้ถึง โดยแต่ละจุดแสดงให้เห็นถึงเหล่าสมาชิกจุดแสงได้หลีตาลงเนื่องจากสมาชิกได้ปิดผนึกจิตวิญญาณของตนแล้วทำให้แสงสีทองไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับจิตวิญญาณพวกนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันการรับรู้ของพวกเขาต่อสิ่งภายนอกก็ช้าลงและอ่อนแอเป็นอย่างมากแม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะปิดผนึกจิตวิญญาณของตนและเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีจากแสงสีทองได้แต่ในฐานะผู้นำโจหยวนไม่สามารถปิดผนึกเช่นพวกเขาได้ ไม่เช่นนั้นแล้วทุกอย่างก็จะพังทลายลงใบหน้าโจหยวนไม่แสดงความรู้สึกใดๆขณะที่เขามองแสงสีทองที่สาดส่องลงมาเมื่อเขายกมือขึ้นอักขระหยวนหลายเส้นก็พุ่งออกมาจากฝ่ามืออักขระหยวนสร้างกำแพงแสงรอบตัวอย่างรวดเร็วเมื่อแสงสีทองปกคลุมอักขระหยวนหลายอันก็ละลายสลายแสงไปอย่างว่องไวแต่จำนวนอักขระหยวนมันก็ลดลงด้วยเป็นผลให้โจหยวนต้องเติมมันใหม่ตลอดเวลาในค่ายกลเสวจิงเทาหัวเราะเยาะขณะที่เขาเฝ้าดู ดูนี่สิทุกคนเขาปิดผนึกจิตวิญญาณของพวกเขานี่เป็นวิธีฝ่าแนวค่ายกลยังไงกันช่างไร้สาระสมาชิกในกลุ่มแทบจะตาบอดและหูหนวกหลังจากปิดผนึกจิตวิญญาณของตนลงดังนั้นเสวจิงเทาจึงไม่เข้าใจว่าการที่พวกเขาเข้าไปในค่ายกลนั้นมีประโยชน์อะไร ดวงตาเสวจิงเทาเปล่งประกายบอกให้คนเตรียมพร้อมที่จะโจมตีอย่าลืมเล็งเป้าไปที่คนของอาณาจักรยูโจโดยเฉพาะ วิธีการของเขาช่างชั่วร้ายโจหยวนเป็นผู้นำการโจมตีดังนั้นหากเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าสมาชิกอาณาจักรยูโจในขณะที่ชาวอาณาจักรเทียนหยวนไม่ได้รับอันตรายก็ย่อมเกิดความสงสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และความร่วมมืออันเปราะบางก็จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงโดยเสวจิงเทาไม่ต้องทำอะไรเลยผู้หนึ่งตอบรับคำสั่งของเขาในทันทีและหายวับไปในแสงสีทองโจหยวนถอนหายใจด้วยความโล่งอก ขณะที่เขาสำรวจแสงสีทองซึ่งเต็มไปทั่วท้องฟ้าคลื่นการโจมตีครั้งแรกได้รับการแก้ไขไปแล้วเขาควรเคลื่อนไหวต่อไป โจหยวนกำกระจกไว้ในมือมองจุดแสงอย่างระมัดระวัง กลุ่ม 3 ก้าวไปทางขวา109และโจมตีไปทางทิศตะวันตกด้วยพลังทั้งหมดที่มี กลุ่ม 8 เดินตรงไป309และโจมตีไปในทางทิศใต้ กลุ่มที่ 5 อยู่ที่เดิมโจมตีไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โจหยวนออกคำสั่งทีละคำสั่งอย่างเป็นระเบียบ กระจกส่งต่อคำสั่งไปยังหูของใครหลายๆคน กลุ่มที่อยู่ภายในกำแพงแสงสีทองนั้น กลุ่มทั้งสองรังเลเล็กน้อยแต่ในที่สุดพวกเขาก็ดำเนินการและปฏิบัติตามคำสั่งของโจหยวน เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่ที่กำหนดเอาไว้ พวกเขาก็จ้องมองไปยังทิศทางที่โจหยวนบอก พื้นที่ดังกล่าวถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง และดูไม่แตกต่างจากสถานที่อื่นมากนัก โจมตีเลย เสียงโจหยวนดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนกัดฟันส่งต่อพลังหยวนของตนในชั่วพริบตาพลังก็พุ่งออกไปอย่างรุนแรง โจมตีแสงสีทองที่อยู่ตรงหน้า บูม คลื่นพลังหยวนแผ่กระจายออกไปแสงสีทองกระเพื่อมในจุดที่โดนโจมตี จากนั้นค่อยๆเลือนหายไป เผยเห็นภูมิประเทศเดิม บนหน้าผาภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งเหล่าสมาชิกอาณาจักรจือเซียวจ้องมองกลุ่มที่อยู่ใกล้ๆนั้น ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคู่ต่อสู้ ถึงรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใด กระจกแปลงแสงสีทองออกมาลอยอยู่เหนือเหล่าสมาชิกแห่งอาณาจักรจือเซียวทำลายพวกมันซะ แล้วทุบกระจกสีทองให้แหลกสลาย นั่นคือจุดเชื่อมโยงของมัน เสียงโจหยวนดังขึ้นจากแผ่นไม้ไผ่ในมือของพวกเขา สมาชิกในกลุ่มต่างๆตกตะลึงไปชั่วขณะ ก่อนที่ใบหน้าของพวกเขาจะสว่างขึ้นด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง กลุ่มอาณาจักรยูโจ พวกเขาเคยพยายามที่จะฝ่าค่ายกลมาแล้วครั้งหนึ่งตามคำสั่งของหยวนคุน แต่ผลลัพธ์ช่างน่าเศร้า หากจิวกงไม่ยับยั้งความแข็งแกร่งของนางเอาไว้ พวกเขาคงต้องจ่ายราคาที่แพงกว่านี้แน่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ล้มเหลวที่จะระบุตำแหน่งของแกนค่ายกล แต่โจหยวนสามารถค้นหาจุดที่ถูกซ่อนไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบภายในค่ายกลได้อย่างง่ายดาย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว วิธีการทำลายค่ายกลนั้นก็เหนือกว่าของหยวนคุน สิ่งนี้ทำให้ทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย และพวกเขาเปิดใช้พลังหยวนทั้งหมดโดยยังไม่มีเงื่อนไขทันที เริ่มโจมตีอย่างน่ากลัวขณะที่พวกเขาปะทะกับกลุ่มอาณาจักรจือเซียว กลุ่มที่เข้าสู่ค่ายกลประกอบไปด้วยแกนนำระดับหัวกะทิของอาณาจักรเทียนหยวนและหยูโจ ในขณะที่กลุ่มอาณาจักรจือเซียวมีเพียงเสวจิงเทาเท่านั้นที่เป็นผู้นำ ดังนั้นเพื่อทั้งสองปะทะกัน ผลลัพธ์จึงจะเลวร้ายอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่ากลุ่มอาณาจักรจือเซียวจะต่อสู้สุดกำลัง แต่ในสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จะถูกตีจนอาเจียนเป็นเลือดและล้มลง บูม กระแสพลังหยวนจำนวนมากพุ่งเข้าใส่กระจกสีทองที่ลอยอยู่ เพ่ง กระจกสีทองที่ถูกโจมตีจากทุกด้านก็แหลกสลายไป โจหยวนเอียงศีรษะฟังเสียงที่แตกละเอียดมุมปากของเขาโค้งขึ้นไปรอยยิ้มหยอ เมื่อแกนแหลกแตกสลาย ค่ายกลแสงทองก็ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป ยังเผยเห็นข้อบกพร่องของมันอีกด้วย ความคิดริเริ่มกำลังเปลี่ยนเป็นอยู่ในมือของเขาแล้ว ที่ไหนสักแห่งภายในค่ายกลใบหน้าเสวจิงเทาเปลี่ยนเป็นซีดเผือก เพราะเขาสัมผัสได้ว่าแกนที่กลุ่มของเขาได้ปกป้องนั้น ได้ถูกทำร้ายลงไปแล้ว ภายในค่ายกลแสงทองนั้น แสงไฟกำลังสั่นไหว ซึ่งเป็นสัญญาณว่าค่ายกลนั้นเริ่มจะพังทลาย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เขาสามารถทำลายค่ายกลแสงสีทองได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรสเวจิงเทาอดไม่ได้ที่จะคำรามออกมาเมื่อหยวนคุนพยายามที่จะฝ่าเข้ามาในตอนนั้นเขาก็ถูกบังคับให้ต้องถอยหนีด้วยความอับอายแทนแต่ทำไมผลลัพธ์ถึงแตกต่างกันกับโจหยวนผู้ที่มีอันดับต่ำกว่าหยวนคุนเล่าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากและเขาตะโกนว่าโจมตีแสงสีทองระเบิดระยิบระยับและร่างหลายร่างก็หายไปดวงตาโจหยวนกระพริบเมื่อแกนถูกทำลายการทำงานค่ายกลก็ชัดเจนมากขึ้นสำหรับเขา เขาเอียงศีรษะเล็กน้อยเพื่อสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่ละเอียดอ่อนของพลังงานภายในค่ายกลนั้น <laughs> ไอ้เจ้าโง่ กลุ่มที่5ระวังทางซ้ายและเตรียมโต้กลับกลุ่มที่3ถอยกลับไป30ฟุตทั้งสองกลุ่มปฏิบัติหน้าที่พลังหยวนพุ่งพ่านอย่างไม่รังเลและโจมตีจากทุกทิศทางที่เขาสั่ง ปัง พลังหยวนระเบิดออกร่างของพวกเขาที่โจมตีก็ถูกผลักกลับไปด้วยความเขินอายเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วค่ายกลแสงสีทองท่าทีโจหยวนยังคงเฉยเมยเสวจิงเทาวางแผนแอบรอบโจมตีแต่ไม่สามารถช่วยสถานการณ์ใดๆได้กลับทำให้โจหยวนได้ค้นพบแกนอื่นๆอีกเร็วๆนี้ดำเนินการทำลายแกนต่อไปคำสั่งอีกชุดก็ดังขึ้นส่งผลให้มีการทำลายแกนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพื้นที่สั่นสะเทือนภายใต้ค่ายกลราวกับว่ามันกำลังจะระเบิดร่างกายเสวจิงเทาสั่นสะท้านไปทั้งร่างขณะที่เขาเฝ้าดูสถานการณ์ที่หลุดจากการควบคุมหนังศีรษะของเขาด้านชาโจหยวนทำลายค่ายกลอันทรงพลังดังกล่าวได้ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยามเขานั้นทำได้ยังไงกันเนี่ยบนยอดเขาน้ำแข็งจิวกงนั่งขัดสมาธิอยู่ก็ยืนหลังตรงจ้องมองไปยังจอแสงที่อยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจจุดแสงนั้นเริ่มเริบรีลง ผู้ชายคนนี้ช่างเชี่ยวชาญอัคราหยวนอย่างลึกซึ้งเสวจิงเทาไร้ความสามารถไปเลยเขาคิดว่าเขาสามารถใช้พลังอื่นๆในค่ายกลเพื่อโจมตีโจหยวนได้เขาช่างไม่มีสมองเอาเสียเลยจิวกงเรียริมฝีปากสีแดงของนางเบาๆด้วยปลายลิ้นเจตนาการต่อสู้ลุกโชนออกมาจากดวงตาที่สวยงามของนางให้มันได้อย่างนี้สิ ในตอนนี้ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย จิวกงประกบมืออันงดงามของนางเป็นตราประทับและหลับตาลงความวุ่นวายภายในค่ายกลแสงค่อยๆสงบลงเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่363เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ก็ถ้าฟังคลิปนี้ก็คือยังไม่ได้นอนไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็รีบมาทำให้นะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ